เป็นเจ้าของคลังกระจายสินค้า KCM อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวอากุไก่จะเขียนแผนรายได้ 3 ข้อเป็นแบบไบนารี่นะคะสำหรับบริษัทโขงชีมูลนะคะ มีซ้ายและมีขวา แต่ว่ามีรายได้ 3 ข้อ 4 ช่องทางอะไรบ้าง เดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะเขียนให้ดูนะคะ รายได้ข้อที่ 1 นะคะพี่น้องคะ รายได้ค่า Active ค่า Active ตรงนี้นะคะ บริษัทจ่ายให้เรานะคะ 50% ของ PV ที่เราไปแนะนำ คนที่เขามาเปิดแพ็กเกจใหม่ๆนะคะActive คืออะไรอะกุ๊กไก่ฉันไม่เข้าใจ Active เธอคืออะไรสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านงานเครือข่ายมานะคะ พี่น้องคะค่า Active คือค่าออกไปทำงาน หรือว่าบางคนก็เรียกว่าค่า Action หรือว่าค่าออกไปปล้ำตัวนะคะ เป็นการแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาเปิดแพ็กเกจกับเรานะคะ พี่น้องคะตรงนี้บริษัทเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ ว่าการที่เราไปแนะนำคนใหม่ๆ ก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายนะคะ พี่น้องคะค่าน้ำมันรถค่าเดินทางค่าข้าวค่าน้ำนะคะ ตรงนี้บริษัทก็เลยให้ค่า Active ตรงนี้สำหรับการแนะนำลูกค้า คนที่จะมาเปิดแพ็กเกจกับเราใหม่ๆ ให้ถึง 150% เลยทีเดียวนะคะแล้วคนที่มาเปิดแพ็กเกจกับเราแล้วก็ซื้อซ้ำในรหัสเดิมของเขาเรามีรายได้ไหมอากุไก่นะคะ นี่คือคำถามอากุไก่จะตอบนะคะว่าคนที่มาเปิดแพ็กเกจกับเราแล้วสินค้าใช้ดีแต่ว่าก็ไม่ได้ขายสินค้าเป็นผู้บริโภคนะคะเขาเป็นเฉพาะที่ว่าเขามาสมัครกับเราแล้วเขาจะใช้สินค้าอย่างเดียว แล้วก็ซื้อในรหัสเดิมของเขาเรามีรายได้ไหมอาผู้ไก่ตอบนะคะว่าตรงนี้เรามีรายได้ข้อที่2นะคะพี่น้องคะ ข้อที่2คือค่าแนะนำ ชั้นลูกนะคะ พี่น้องคะคนที่เราแนะนำติดตัวเราเรียกว่าชั้นลูกตรงนี้ บริษัทจ่ายให้เรา 50% ของคนที่เราแนะนำมาแล้วซื้อสินค้าซ้ำนะคะ พี่น้องซ้ำในรหัสเดิมเราก็ได้นะคะ 50% สินค้าทุกตัวของบริษัทของชีมูลจะมี 50 PV นะคะ 50 PV ของ 50% ก็ได้ชิ้นละ 25 บาทนะคะ ตรงนี้ให้ได้ตลอดเลยนะคะ ตลอดแล้วการที่การมาเปิดแพ็กเกจกับบริษัทของชีมูล อายุก็คือ 18 เหมือนที่ผู้ไก่บอกแล้วนะคะ แล้วเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ เป็นตลอดชีพไม่ต้องมีการต่ออายุกันเลยนะคะ ไม่มีการต่ออายุกันเลย เป็นแล้วซื้อสินค้าซ้ำในรหัสเดิม เราก็ได้ค่าแนะนำชั้นลูก 50% หรือว่าถุงละชิ้นละ 25 บาทตลอดนะคะ พี่น้องค่ะตลอด แล้วถ้าเกิดว่าลูกของเราคนนี้นะคะ คนเพื่อนคนที่เราไปแนะนำแล้วก็ใช้สินค้าดีเขาแนะนำคนอื่นต่อนะคะ เราก็จะมีรายได้ในข้อนี้ด้วยนะคะ ลูกคนที่เรานะคะ แนะนำแล้วเขาไปแนะนำต่อนะคะ เราจะมีรายได้ตรงนี้บริษัทจ่ายค่าแนะนำชั้นหลานให้เรานะคะ พี่น้องคะ หลานให้เราตรงนี้นะคะ 20% ของที่หลานมาเปิดนะคะหลานมาซื้อไป1ถุงนะคะเราได้ 20% เราได้เม็ดละ10บาทนะคะพี่น้องได้รัดเม็ดละ10บาท ค่าแนะนำในชั้นหลานนะคะพี่น้องบริษัทโขงชีมูลมีชั้นลูกและชั้นหลานแค่นั้นนะคะแล้วบริษัทโขงชีมูลใช้แผนการขายแบบไบนารี่ไบนารี่มี2ข้างเมื่อเรามีของ2ข้างนะคะบริษัทก็จ่าย นะคะรายได้ให้เรานะคะในข้อที่3ในข้อที่3บริษัทจะจ่ายนะคะค่าจับคู่นะคะไบนารี่มีซ้ายและมีขวาบริษัทจับคู่จ่ายฝั่งขาอ่อนนะคะพี่น้องคะ ฝั่งอ่อนนะคะฝั่งอ่อนให้เรานะคะ 50% ของคะแนน PV ฝั่งอ่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวกูไก่จะแสดงให้ดูนะคะว่าของกูไก่3วงกลมนะคะแล้วกูไก่ไปนะคะแนะนำเพื่อนมา2คนเพื่อน2คนแนะนำเพื่อนต่ออีก2คนอากูไก่มีรายได้แบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวจะพามาดูวงกลมแรกของอากูไก่นะคะอากูไก่ก็มาเปิดนะคะมาเปิดแพ็กเกจกับทีม375 เกตริกนะคะ อากูไก่ก็บอกแล้วว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อมนะคะก็มาเปิดแพ็กเกจนะคะตรงนี้เป็นอัพกุ๊กไก่นะคะอัพเคมาเปิดสินค้านะคะด้วย Water Eye นะคะ1กล่อง50 PV อากูไก่ก็นะคะได้เป็นแพ็กเกจ Diamond นะคะพี่น้องคะ แพ็กเกจ Diamond นะคะรับรายได้สูงสุดที่ บริษัทตั้งไว้นะคะ 750,000 บาทต่อเดือนนะคะตรงนี้มีที่ไปที่มามีกระบวนการในการทำนะคะพี่น้องค่ะไม่ใช่จู่ๆเราจะได้ 750,000 ขึ้นมานะคะตรงนั้นไม่ใช่นะคะสมัครแล้วนะคะก็ทำงานนะคะชวนคนกับขายของนะคะอากูไก่ก็เช่นกันนะคะ เปิดแพ็กเกจเสร็จนะคะใช้สินค้าดีก็ไปแนะนำพี่มา1คนนะคะอากูไก่ก็มีนะคะพี่ที่รู้จักเนี่ยคือพี่รุ่งนะคะแนะนำพี่รุ่งมาพี่รุ่งก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับอากูไก่นะคะดู TikTok ดูโทรศัพท์ทั้งวันเลยก็มีปัญหาเรื่องสายตาเอาไก่ก็เลยมาแนะนำให้เปิดแพ็กเกจ375 บาทนะคะพี่น้องค่ะรับไป50 PV รับสินค้าตัว Water Eye ไปนะคะแล้วมาดูนะคะรายได้ที่บริษัท มีแผนรายได้3ข้อนะคะข้อแรกนะคะค่า Active Bonus อากูไก่ได้ตรงนี้ 150% ของ50 PV นะคะตรงนี้อากูไก่ได้75 บาทนะคะบริษัทจ่ายให้อากูไก่75 บาทนะคะ รับรายได้ตรงนี้มานะคะ75 บาทสำหรับค่า Active แล้วยังมีค่าแนะนำชั้นลูกนะคะตรงนี้ 50% ของ 50 PV ตรงนี้อากูไก่ได้อีก25 บาทนะคะในค่าแนะนำชั้นลูกตรงนี้นะคะแนะนำคนเดิมเราก็จะได้25 บาทตลอดเลยนะคะพี่น้องคะส่วนค่า Active เราจะได้ต่อเมื่อเราไปแนะนำคนใหม่ๆเข้ามา แล้วนะคะ ตรงนี้มาดูสรุปรายได้ของอาผู้ไก่นะคะอาผู้ไก่แนะนำพี่รุ่งมานะคะ รายได้ที่บริษัทจ่ายให้อาผู้ไก่ตรงนี้นะคะ100 บาทนะคะค่า active 75 กับค่าแนะนำ25 ได้ 100 แนะนำเพื่อนเข้ามานะคะ คนใหม่ๆได้ 100 บาท ส่วนแนะนำคนเก่าซื้อในรหัสเดิมได้ 25 บาทพี่น้อง ไม่รอช้านะคะ พี่น้องคะพี่รุ่งใช้ดีอาผู้ไก่ก็แนะนำพี่มาอีกคนนึงนะคะ อาผู้ไก่ก็แนะนำพี่รวยมา จะเห็นว่าวงกลมของพี่รวยจะใหญ่กว่าพี่รุ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ไก่ก็จะร่ำรวยกับบริษัทโค้งชีมูลแน่ๆนะคะ พี่รวยก็มีปัญหาเรื่องสายตาเหมือนกันนะคะ ดู TikTok ทั้งวันเหมือนกันเลย มาเปิดแพ็กเกจ Diamond นะคะ รับสินค้า Water Eye ไป 1 กล่อง 50 PV นะคะอาผู้ไก่ก็มีรายได้นะคะ ว่าแนะนำคนใหม่ๆเข้ามา แนะนำพี่รุ่งได้ 100 แนะนำพี่รวยมาอาผู้ไก่ก็ได้ 100 เหมือนกันเลยนะคะ ได้ 100 บาท แล้วอาผู้ไก่ก็ยังมีรายได้ข้อที่ 3 นะคะ เข้าเงื่อนไขในข้อที่ 3 ว่า มีทีมซ้ายและทีมขวานะคะ ตอนนี้อาผู้ไก่นะคะ ก็แนะนำสองข้างแล้วก็คือมีเป็นทีมเรียกว่าเป็นทีมซ้ายและทีมขวาแล้วนะคะ พี่น้องคะตรงนี้นะคะอาผู้ไก่มีซ้ายและมีขวานะคะ มีซ้ายและมีขวาตรงนี้นะคะ บริษัทจ่ายนะคะ บริษัทจ่ายตรงนี้นะคะให้ผู้ไก่นะคะ 50% ของ 50 PV นะคะ ตรงนี้อาผู้ไก่ก็ได้ค่าจับคู่จ่ายนะคะ 1 คู่ได้ 25 บาท มาดูรายได้ของผู้ไก่นะคะ แนะนำเพื่อน2คนนะคะ แนะนำพี่รุ่งได้ 100 แนะนำพี่รวยก็ได้ 100 และยังได้ค่าจับคู่จ่ายตรงนี้อีก 25 บาทนะคะ แนะนำเพื่อน2คนนะผู้ไก่มีรายได้แล้ว 225 บาท แล้วเราจะแนะนำกี่คนก็ได้นะคะ พี่น้องคะกี่ร้อยกี่พันคนก็ได้ แต่คนที่เราแนะนำตามหลังมาก็ต่อลงมาข้างล่างนะคะ ต่อซ้ายต่อขวาจะปีหมื่นคนกี่พันคนกี่แสนคนก็ได้ตรงนี้ บริษัทไม่ได้กำหนด infinity นะคะ พี่น้องคะเรามีมากเราก็แนะนำมาก ค่าแนะนำบริษัทก็จ่ายไม่อั้นเลยนะคะ ไม่อั้นเลย แต่ค่าจับคู่ตรงนี้นะคะ บริษัทกำหนดว่าเดือนละ 750,000 นะคะ ตรงนี้750,000 คือกำหนดเฉพาะค่าจับคู่จ่ายเท่านั้นเองนะคะ พี่น้องคะเรามาดูนะคะ พี่รุ่งกับพี่รวยนะคะ พอเห็นนะผู้ไก่มีรายได้นะคะ แนะนำเพื่อน2คน พี่รุ่งก็มีเพื่อนของเขาเหมือนกัน ก็แนะนำมา2คนเหมือนกันนะคะ แนะนำซ้ายและขวา เพราะว่าแผนไบนารีนะคะ แนะนำซ้ายและขวาเท่านั้นนะคะ ที่ติดตัวเรา ถ้าเกิดมีมากกว่านี้ก็ลงมาข้างล่างนะคะ ก็มาเปิดแพ็กเกจเหมือนกันเลยนะคะ แพ็กเกจ Diamond คนละ 50 PV นะคะพี่รวยก็แนะนำเพื่อนมา2คนนะคะมาเปิดแพ็กเกจนะคะ50 PV เหมือนกันหมดเลยพี่รุ่งก็ แนะนำเพื่อนมา2คนมาเปิดแพ็กเกจ50 PV เหมือนกันเลยนะคะแล้วทุกคนนะคะก็มีรายได้เหมือนที่อากุไก่ได้นะคะพี่รุ่งนะคะก็ได้225 บาท พี่รวยก็ได้225 บาทแล้วอากุไก่ได้อะไรล่ะนะคะพี่รุ่งกับพี่รวยก็รับจากบริษัทไปคนละ225 บาทแล้วเรามาดูเนี่ยรายได้ของอากุไก่นะคะอากุไก่ก็นะคะ มีรายได้ตามเงื่อนไข ข้อที่2ทางช่องทางที่4นะคะคือช่องทางค่าแนะนำชั้นหลานนะคะลูกของพี่รุ่งกับพี่รวยก็เป็นหลานอากุไก่นะคะพี่น้องคะเรามาดูนะคะบริษัทให้ 50% นะคะของนะคะ ขอโทษทีค่ะชั้นหลานบริษัทจ่าย 20% นะคะในชั้นหลาน 20% ของ50 PV นะคะตรงนี้นะคะอากุไก่ได้รับนะคะหลานคนละ10 บาทมารอบนี้นะคะหลานข้างซ้าย2ข้างขวา2อากุไก่มีหลาน4คนได้รับค่าแนะนำชั้นหลาน40 บาทนะคะแล้วนะคะพี่น้องค่ะองค์กรแผนการขายแบบไบนารี่นะคะคนที่อยู่ด้านล่างทีมของเรานะคะคะแนนก็จะส่งถึงเราด้วยนะคะพี่รวยแนะนำเพื่อนมา2คนคนละ50 PV นะคะ2คนนะคะก็จะส่งผลถึงอากุไก่ตรงนี้นะคะก็จะมี PV ส่งถึงอากุไก่100 PV นะคะพี่น้องคะพี่รุ่งก็เหมือนกันนะคะ2คนคนละ50 PV PV ก็ส่งผลถึงอากุไก่เหมือนกันนะคะ100 PV แล้วอากุไก่ก็ยังมีรายได้ในการจับคู่นะคะอีก 50% นะคะ2ด้านเท่ากันนะคะค่าจับคู่ตรงนี้อากุไก่ได้อีก50 บาทค่ะพี่น้องรายได้ของอากุไก่ตรงนี้ไม่ได้แนะนำใครมานะคะก็มีรายได้90 บาทนะคะพี่น้องนะคะจากการที่พี่รุ่งกับพี่รวยแนะนำเพื่อนเข้ามาคนละ2คนอากุไก่ก็มีรายได้ตรงนี้90 บาท อย่างนี้ดีไหมคะรายได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ก็ได้นะคะอากุไก่ขอย้ำนะคะพี่น้องคะเท่าไหร่บริษัทก็จ่ายนะคะแต่นะคะบริษัทมีเงื่อนไขนะคะว่าค่าแนะนำตรงนี้เราสมัครเข้ามาใหม่ๆนะคะเรายังไม่ต้องค่ารักษายอดนะคะ2 เดือนนะคะไม่ต้องรักษายอดเพราะว่าค่าจับคู่ตรงนี้นะคะบริษัทจะจ่ายให้นะคะ บริษัทจะจ่ายค่าแนะนำ จะจ่ายโบนัสให้กับเรานะคะเดือนละ6 ครั้งนะคะครั้งละนะคะค่าจับคู่ตรงนี้นะคะไม่เกิน 125,000 บาทนะคะพี่น้องคะต่อรอบนะคะ6 รอบก็ 750,000 นะคะพี่น้องคะส่วนนะคะส่วนค่ารักษายอดนะคะรักษายอดเดือนละ รักษายอดเดือนละ 20 PV นะคะหรือ 125 บาทนะคะต่อ 1 รหัสนะคะพี่น้องค่ะบริษัทนะคะอนุญาตให้เราเปิดคนเดียวนะคะ3รหัสสมมุติว่าตรงนี้นะคะเป็นอาผู้ไก่นะคะผู้ไก่เปิด3รหัสเลยเปิด3รหัสเลยนะคะรายได้ในการแนะนำตัวเองนะคะตรงนี้นะคะบวก พี่รุ่งบวกอาผู้ไก่ซ้ายอาผู้ไก่ขวานะคะคนละ225 บาทเรามาสรุปรายได้นะคะสมมุติว่าตรงนี้เรามาเปิดแพ็กเกจของเราทั้งซ้ายทั้งขวานะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าบริษัทอนุญาตให้1บัตรประชาชนสามารถเปิดซ้ายและเปิดขวาได้นะคะคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจนะคะเห็นแผนแบบนี้แล้วผู้ไก่แนะนำให้เปิดซ้ายเปิดขวาเลยนะคะเม็ดละ375 บาทเพราะว่าคนที่มาทีหลังอาจจะลงอยู่ข้างล่างหมดเลยคะแนนก็จะขึ้นไปเก็บไว้ที่เรานะคะไปขึ้นไปเก็บเอาไว้ที่เราเราก็ทำทีละรหัสนะคะพี่น้องคะรหัสละ 750,000 ถ้าเกิดว่าท่านวิ่งท่านทำจริงตามจังนะคะมี3รหัส3 7 750,000คูณ3นะคะพี่น้องคะลองคูณดูนะคะนั่นคือรายได้ของท่านในอนาคต3ปี5ปีเราจะมีรายได้แบบนั้นคุ้มไหมคะพี่น้องรายได้ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะคะไม่ได้เกิดขึ้นภายในเดือนเดียวหรือปีเดียวอีก3ปีเกิดขึ้นแบบนี้ดีไหมคะพี่น้องมาดูรายได้นะคะสมมติว่าตรงนี้เป็นแพ็กเกจของอาผู้ไก่3แพ็กเกจนะคะบริษัทก็จ่ายเหมือนกันนะคะไม่ได้ดูนะคะว่าอย่างไรถึงเราจะเป็น ตัวเราเองแนะนำตัวเรานะคะก็มีรายได้เหมือนกันนะคะตรงนี้บวกกันนะคะ0 4เป็น5 5 10ลด1เป็น5ไม่ใช่แล้วพี่น้องแป๊บนึง ตรงนี้นะคะ90 บาท10 15ลด1 10 14อาผู้ไก่ก็เริ่มมึนละ0 4 5 540 บาทนะคะพี่น้องคะ ตรงนี้ได้540 บาท แล้วยังได้ ค่าจับคู่ตรงนี้อีกนะคะค่าจับคู่อีก25 บาท ก็ได้0 6 560 บาทถ้าเกิดว่าเป็นรหัสของเราทั้ง3รหัสนะคะพี่น้องคะตรงนี้บริษัทก็อนุญาตเหมือนกันนะคะอนุญาตเหมือนกันเดี๋ยวกุ๊กไก่จะเขียนให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะทำไป2เดือนแล้วเรารับหลักแสนรับแบบไหนนะคะพี่น้องคะ มาดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะพี่น้อง คนที่เข้ามาเราทำแค่2อย่างคือ ชวนคนกับชวนคน2คนแล้วก็ ขายสินค้ากับชวนคนทำเท่านั้นเองนะคะแล้วในรอบนี้นะคะในรอบที่2นะคะ2คู่บริษัทจ่ายให้เรา50 บาทนะคะในรอบที่2รอบที่1รอบที่2รอบที่3 รอบที่4รอบที่5รอบที่6 1เดือนนะคะบริษัทจ่ายโบนัสให้กับนักธุรกิจอิสระนะคะ6รอบต่อเดือนนะคะพี่น้องคะเรามาดูนะคะต่อไปอากุไก่จะพูดแค่ ค่าจับคู่นะคะพี่น้องไม่พูดถึงค่า แนะนำนะคะเพราะว่าค่าแนะนำบริษัทจ่ายเท่าไหร่ก็แนะนำมาบริษัทจ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะเรามาดูนะคะ2คู่ซ้ายขวาบริษัทจ่ายให้50บาทนะคะ ใน step ต่อไปนะคะจาก2ก็เป็น4นะคะรอบที่3 4คู่ซ้ายขวาตรงนี้นะคะเราได้รับค่า จับคู่จ่ายนะคะ100บาทค่ะพี่น้อง นะคะ4คู่ซ้ายขวา100บาทถ้า8คู่ซ้ายขวานะคะเราได้รับตรงนี้200นะคะในรอบที่4นะคะในรอบที่4เดี๋ยวเลื่อนลงมาใหม่ในรอบที่4นะคะ8คู่ซ้ายขวานะคะเราได้รับตรงนี้200บาทนะคะ8คู่นะคะทุกคนทำเหมือนกันหมดเลยกดทวีคูณ1คนแนะนำ2คนนะคะขายสินค้าขับชวนคนในรอบที่5นะคะจาก8ก็เป็น16คู่ซ้ายขวานะคะ16คู่ซ้ายขวาตรงนี้บริษัทจ่ายให้เรา400บาทนะคะพี่น้องคะในรอบที่6 1เดือนนะคะมี6รอบจาก16คู่ก็เป็น32คู่ซ้ายขวานะคะบริษัทจ่ายค่าจับคู่ให้เรานะคะคู่ละ25บาทนะคะ32คู่ก็800บาทค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้รถโฆษณาผ่านก่อนนะคะ รถผ่านไปแล้วนะคะเรามาดูนะคะสรุปรายได้เฉพาะ ค่าจับคู่นะคะพี่น้องค่ะ25 50 100 200 400 800ตรงนี้ผู้ไก่รวมมาเสร็จแล้วนะคะ 1,575 บาท นะคะแค่จับคู่เราแนะนำเพื่อน2คนแล้วก็เพื่อน2คนก็แนะนำเพื่อนต่ออีก2คนนะคะพี่น้องคะแต่นะคะเราไม่ได้แนะนำเพื่อนแค่2คนเรามีเพื่อนกี่คนเราก็แนะนำต่อลงมาได้นะคะ Infinity นะคะกี่หมื่นกี่แสนคนก็ได้ เรามาดูนะคะรายได้ในการจับคู่จ่ายเดือนแรกบริษัทจ่ายให้เรามา 1,575 บาทนะคะในเดือนที่2นะคะเริ่มในรอบที่7รอบที่8รอบที่9รอบที่10รอบที่11รอบที่12นะคะ1เดือนจ่าย6รอบนะคะรอบที่12นะคะเรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะพี่น้องคะในรอบที่7นะคะจากกฎทวีคูณทุกคนนะคะแนะนำเพื่อนต่อ2คนแต่จริงๆหลายคนก็ได้แต่ตรงนี้ผู้ไก่ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะเห็นชัดๆว่าถ้าเกิดเราแนะนำเพื่อนแค่2คนเพื่อน2คนแนะนำต่อ2คนกฎทวีคูณตรงนี้ก็จะเป็นทวีคูณขึ้นมานะคะในรอบที่7ก็เป็น 64 คู่ซ้ายขวานะคะ เราก็จะมีรายได้ค่าจับคู่คู่ละ 25 บาทก็ 1,600 บาทนะคะ ในรอบที่ 8 นะคะ จาก 64 คู่ก็เป็น 128 คู่ซ้ายขวานะคะ ค่าจับคู่จ่ายคู่ละ 25 บาทตรงนี้เราได้รับนะคะ รอบนี้ 3,200 บาท ในรอบที่ 9 นะคะ จาก 128 ก็เป็น 256 คู่ซ้ายขวานะคะ พี่น้องคะคู่ละ 25 บาท ตรงนี้เราได้รับค่าจับคู่ 6,400 บาทในรอบที่ 10 นะคะโคตวีคูณทำงานเหมือนเดิมทุกคนนะคะ แนะนำเพื่อนต่อ 2 คนในรอบที่ 10 นะคะ 512 คนนะคะ ตรงนี้นะคะ บริษัทจ่ายค่าจับคู่คู่ละ 25 บาท 12,800 บาทนะคะ พี่น้อง โกตวีคูณในรอบที่ 11 เหมือนเดิมนะคะ จาก 512 คู่ซ้ายขวาก็เป็น 1,024 คู่ซ้ายขวานะคะ ตรงนี้นะคะ บริษัทจ่าย 24,000 นะคะ600 บาทนะคะ พี่น้องคะในรอบที่ 12 เดือนที่ 2 หมดจบเดือนที่ 2 พอดีนะคะกตวีคูณทำงานเหมือนเดิมนะคะ 2,048 คู่ซ้ายขวานะคะ พี่น้องคะรับไปเลยนะคะ 51,200 บาทค่าจับคู่คู่ละ 25 บาทลองคูณดูนะคะ พี่น้องคะ ลองรวมรายได้ตรงนี้นะคะ รวมรายได้ดูนะคะกุ๊กไก่รวมมาเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะมียอด 100,000 กับ 800 บาท นะคะ ในเดือนที่ 2 นะคะ ในรอบที่ 12 เราก็รับเงินแสนกันแล้วนะคะ พี่น้องคะดีไหมแบบนี้นะคะ เปิดบิลแค่ 375 บาท แล้วก็แนะนำต่อเพื่อน 2 คน เพื่อน 2 คนทำเหมือนกันนะคะ แนะนำต่อเพื่อน 2 คน แล้วเราจะมีรายได้ค่าจับคู่แบบนี้ดีไหมคะส่วนการขายนะคะ เราขายเท่าไหร่บริษัทก็จ่ายให้หมดอยู่แล้ว ตรงนั้นจ่ายไม่มีข้อกำหนด ตรงนี้จ่ายต่อรอบรอบละ 125,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้รอบนี้ 125,000 บาท เราจะต้องมี PV นะคะ ด้านซ้าย 250,000 PV นะคะ พี่น้อง ด้านขวา 250,000 PV นะคะ เราถึงจะได้มีรายได้ 125,000 บาทนะคะ แล้วถ้าเกิดทุกรอบนะคะ เป็นแบบนี้คูณ 6 นะคะ เราก็จะมีรายได้นะคะ 750,000 บาทต่อเดือนนะคะ อยู่ข้างบนตรงนั้นเลย ดีไหมคะ แบบนี้เราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะ พี่น้องคะ แล้ว 250,000 PV มันกี่ชิ้นแล้วผู้ไก่ทอนนะคะ ทอนให้ดู 5,000 ชิ้นนะคะ พี่น้องคะ 5,000 ชิ้นชิ้นละ 20ชิ้นละ 50 นะคะ 50 ก็จะได้นะคะ 150,000 PV นะคะพี่น้อง รอบไหนที่เรามีคะแนนนะคะ แจงคะแนนลงไปนะคะ ข้างซ้าย 5,000 ชิ้น ข้างขวา 5,000 ชิ้น เรารับค่าจับคู่จ่ายไปเลย 125,000 บาทนะคะ พี่น้องคะแล้วยังเด็ดกว่านั้นนะคะสำหรับที่นี่นะคะ เรานะคะ รายได้ตรงนี้หากวันหนึ่งวันใดอากุไก่ทำมารายได้รอบละ 125,000 บาทแล้วอากุไก่เกิดตายไปนะคะ พี่น้องตายไปแต่ รับรหัสของอากุไก่ยังอยู่ไม่ได้ตายตามนะคะ แล้วคนที่อากุไก่แนะนำมาเขาก็ไม่ได้มีใครตายตามอากุไก่ไปเลยนะคะอากุไก่ตายคนเดียวนะคะ แต่นะคะรหัสของอากุไก่ยังอยู่รายได้ตรงนี้ยังอยู่ทุกคนยังทำงานยังกินยังใช้เหมือนเดิม รายได้ก็ยังมีอยู่อากุไก่ก็สามารถส่งต่อรายได้ตรงนี้มอบเป็นมรดกให้กับลูกหลานต่อไปได้นะคะ พี่น้องคะแล้วนะคะ พอเริ่มเดือนที่2นะคะพอเริ่มเดือนที่3นะคะ พี่น้องคะการรักษายอดนะคะ ยอดเรารักษารหัสละ125 บาทหรือ 20 PV นะคะ 20 PV ตรงนี้นะคะ บริษัทยังจ่ายยังเป็นถ้าเกิดว่าในชั้นลูกของเรารักษายอด 20 PV นะคะ เราก็ยังมีรายได้ 50% ตรงนั้นนะคะ ยอด ค่ารักษายอดนะคะ 50% ของ 20 PV นะคะ ก็ 10 บาทนะคะ เราจะได้ 10 บาท ส่วนหลานนะคะ 20% ของ 50 PV เราจะได้ชั้นหลาน 4 บาทนะคะ พี่น้องค่ะค่ารักษายอด PV รักษายอดบริษัทก็ยังเอาไปคำนวณรายได้ให้กับเรานะคะ แล้วถ้าเกิดในอนาคตเรามีองค์กรด้านซ้ายสัก10,000 คน ด้านซ้าย10,000 คนนะคะ10,000 รหัสนะคะ รักษายอดนะคะ รหัสละ 20 PV นะคะ ก็จะมีนะคะยอดในการรักษานะคะ พี่น้องคะ200,000 นะคะ 200,000 PV ด้านซ้าย 200,000 PV ด้านขวานะคะ นะคะ 10,000 คนรักษายอดคนละ1 รหัส 1 PV เป็น 200,000 PV ตรงนี้นะคะ เราได้รับค่านะคะ จับคู่จ่ายตรงนี้อย่างเดียวนะคะ เดือนละ 100,000 บาท เฉพาะค่าจับคู่นะคะ พี่น้องคะในอนาคต เพราะว่าเราไม่ได้ทำกันแค่วัน2วันนะคะ พี่น้องคะเราทำกันเป็นอาชีพนะคะ เอาไก่ปักหลักพักค้างนะคะ อยู่ที่บริษัทโค้งชีมูลและทีม 375 เกตริดนะคะนะคะ อีก 5 ปีข้างหน้า ถ้าเกิดอากุไก่ได้รับค่าแค่ค่ารักษายอดนะคะ มีองค์กรด้านซ้าย 10,000 คน ด้านขวา 10,000 คน ก็รักษายอดคนละ 20 PV เอ็นยืด 1 ขวดนะคะ 125 บาทอากุไก่ก็ได้รับแล้วนะคะ ตรงนี้ 100,000 บาทแล้วนะคะ พี่น้องดีไหมคะรายได้ไม่มีที่สิ้นสุดแม้แต่นะคะ ค่ารักษายอดบริษัทก็ยังเอามาคำนวณเป็นรายได้ให้กับเราเลยนะคะสำหรับที่บริษัทโค้งชีมูลใครสนใจนะคะ อยากจะมาร่วมธุรกิจกับอัพกุไก่ทักอัพกุไก่มาได้เลยนะคะ พี่น้องคะทักมากับทีมอัพกุไก่ได้เลยทุกคนที่อยู่ในไลฟ์อัพกุไก่นะคะ ทีม 375 เกตติดนะคะ พี่น้องสินค้าท่านไม่ต้องสต็อกเลยอัพกุไก่สต็อกไว้เอง เดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะพาท่านนะคะ กลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะ พูดสรุปแล้วก็จะจบไลฟ์ในวันนี้นะคะกล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าพาท่านเดินนะคะ เดินผ่านสต็อกของอากุ๊กไก่นะคะ ก็มาเจอสต็อกอีกที่หนึ่งนะคะพี่น้อง สั่นนิดหน่อยโอเค ก็มาเจอนะคะมาอยู่ที่เดิมโอเค เรียบร้อย ก็มาเจออากุไก่เหมือนเดิมนะคะ แผนการขายการตลาดก็สำหรับอากุไก่วันนี้ผ่าให้ละเอียดยิบเลยนะคะ หากพี่น้องท่านไหนยังมีจุดสงสัยตรงไหนนะคะ ทักเป็นการส่วนตัวมาได้เลย เดี๋ยวอากุไก่ก็จะนะคะจะไขข้อข้องใจให้ได้ทุกข้อนะคะ ตอบได้ทุกคำถามเลยนะคะ หรือว่าพี่น้องจะทักมากับพี่น้องของกุ๊กไก่ที่อยู่ในไลน์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แผนการตลาดสินค้าและก็บริษัทอยู่ไหนนะคะเอาไก่ก็นะคะ ได้แจกแจงได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ พี่น้องคะสำหรับวันไลฟ์วันนี้นะคะกุ๊กไก่นะคะ หรือว่าสมพิศ จันทร์ขุนอยู่ที่คลังกระจายสินค้า KCM อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ตอนนี้นะคะที่ท่าอิฐนะคะที่ปากเกร็ดเราก็มีคลังสินค้าท่าอิฐตรงนั้นนะคะ บริหารงานโดยอัพน้องหนึ่งกับโค้ชหนึ่งนะคะ ตรงนั้นก็ สามารถที่จะจัดส่งสินค้าแล้วก็สั่งสินค้าได้ด้วยนะคะ พวกเราทีมพี่ทีมน้องกันนะคะสำหรับวันไลฟ์วันนี้ขอบคุณที่ท่านเข้ามาชมไลฟ์ฝ่ายสดๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณสวัสดีกับท่านที่มาชมเอากุ๊กไก่ย้อนหลังนะคะ วันนี้เอาไก่ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกับเอากุ๊กไก่ได้ใหม่ 11 โมงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ